โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา ราชวิทยาลัยพัทลุง สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ภายใต้การกำกับดูแลของ นายวิสุทธิ์ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ประกอบด้วยโครงสร้างการบริหารงานสี่ฝ่าย ดังนี้ นายทรงยุทธแก้วนาง รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา ราชวิทยาลัยพัทลุง นายธีรศักดิ์สงเดช รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป นายอำนาจผุดพัฒน์ รักษาการในตำแหน่ง รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน นางเสาวนีเรืองประดับกุล รักษาการในตำแหน่ง รองผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการ ปัจจุบันโรงเรียนมีนักเรียนจำนวน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า คน โดยเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สิบสาม ห้องเรียน และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวนชั้นละ แปด ห้องเรียน จำนวนผู้บริหาร ครู บุคลากร ลูกจ้างโรงเรียน และลูกจ้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน ความสำเร็จด้านวิชาการ โครงการพัฒนาและส่งเสริมความเป็นเลิศ ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ หรือห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม อี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ รับจำนวน หนึ่ง ห้องเรียน ห้องเรียนละ ยี่สิบห้า คน ความสำเร็จของการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม อี สามารถคว้า สิบห้า รางวัลระดับนานาชาติ สาม เหรียญทอง หก เหรียญเงิน หก เหรียญทองแดง ในการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ระดับนานาชาติ ประเทศมาเลเซีย และประเทศอินโดนีเซีย และรางวัลที่สร้างความภาคภูมิใจ แก่พี่น้องชาวไทย คือรางวัล Special Award รางวัลโครงงานยอดเยี่ยมระดับนานาชาติ ไอ วาย เอส ไอ อี สองพันยี่สิบเอ็ด ระดับเหรียญทอง Best Project พร้อมโล่รางวัล สาขาคณิตศาสตร์ เรื่องข้าวหมากสังหยดไร้ จากผู้เข้าแข่งขัน สองร้อยสิบสาม ทีม จาก เจ็ด ประเทศทั่วโลก ในการแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ ภาคภาษาอังกฤษ รูปแบบออนไลน์ จัดโดยองค์การนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ประเทศมาเลเซีย นอกจากนี้ยังคว้ารางวัลเหรียญทองระดับนานาชาติ สาขาสิ่งแวดล้อม รางวัลเหรียญเงินระดับนานาชาติ สาขาสิ่งแวดล้อม รางวัลเหรียญเงินระดับนานาชาติ สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ รางวัลเหรียญทองแดงระดับนานาชาติ สาขาสิ่งแวดล้อม รางวัลเหรียญทองแดงระดับนานาชาติ สาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ รางวัลเหรียญทองแดงระดับนานาชาติ สาขาวิศวกรรมฟิสิกส์ นอกจากนี้ยังสามารถคว้ารางวัลการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ ไอ เอส ไอ เอฟ สองพันยี่สิบเอ็ด ณ ประเทศอินโดนีเซีย แข่งขันเป็นภาษาอังกฤษรูปแบบออนไลน์ ดังนี้ รางวัลเหรียญทองสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ รางวัลเหรียญเงินสาขาคณิตศาสตร์ รางวัลเหรียญเงินสาขาสิ่งแวดล้อม และรางวัลเหรียญเงินสาขาสิ่งแวดล้อมอีกรายการ ต่อด้วยรางวัลเหรียญเงินสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ รางวัลเหรียญทองแดงสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ รางวัลเหรียญทองแดงสาขาสิ่งแวดล้อม รางวัลเหรียญทองแดงสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ นอกจากนี้ยังมีนักเรียนห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม อี ที่สร้างชื่อเสียงสู่โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุง คือนางสาวณัฐนิชาสมานชาติ ประธานนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชนะเลิศการประกวด Speed Competition ระดับนานาชาติ ได้รับการประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิตเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชนะเลิศการแข่งขันวิทยากรจิตอาสาประจำจังหวัดพัทลุง ประกอบกับรางวัลการแข่งขันโครงงานระดับนานาชาติมากมาย ส่งผลให้นางสาวณัฐนิชาสมานชาติได้รับการคัดเลือกเป็นเยาวชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และจากความสำเร็จดังกล่าวข้างต้นนี้ ทำให้โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา ราชวิทยาลัยพัทลุง ส่งนางสาวณัฐนิชาสมานชาติ เข้ารับการประเมิน นักเรียนรางวัลพระราชทาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คว้ารางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี รับโล่และเกียรติบัตร จากนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติประเภททีม ผลพวงจากความสำเร็จดังกล่าวข้างต้นทั้งหมดนี้ ส่งผลให้ณัฐนิชาสมานชาติ ผ่านการคัดเลือกเป็นแพทย์วิจัย ในคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นแพทย์คนแรกของอรว และของจังหวัดพัทลุง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และอีกความภาคภูมิใจแพทย์คนที่สองของอรว นางสาวรวิศราลือสิริวัฒนา เข้าศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สาขาแพทย์ปฏิรูปสุขภาพ นายณัฐรวีเศรษฐสุข เภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลประกอบด้วย นายกมลนาวินแสงทอง นางสาวสุพิศราบัวลอย นางสาวพัชรินทร์ สุทธินนท์ นอกจากนี้ยังประกอบไปด้วยคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ สาขาวิศวกรรมศาสตร์แมคคาทรอนิกส์ สาขาวิศวกรรมการยางและพอลิเมอร์ และอีกหลากหลายสาขาอาชีพ พาณิชยการและการบัญชี การสื่อสารทางธุรกิจและภาษาอังกฤษ การสื่อสารภาษาจีน การเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ศิลปกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และอีกมากมายหลากหลายสาขา นอกจากนี้ยังคว้ารางวัล เด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ นายพฤตินันท์อินนุรักษ์ นายปวรุษสุวรรณ นายกมลนาวินแสงทอง นายปริทัศน์สุวรรณกิจ คว้ารางวัลเยาวชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวทิติรัตน์เพรีพาส ชั้นม สามทับสี่ สอบผ่านโครงการแลกเปลี่ยนประเทศอิตาลี นายนพธรรมทองดี ชั้นม สามทับหนึ่ง ห้องเรียน เอส เอ็ม อี สอบผ่านโครงการ เอ เอฟ เอส ประเทศเดนมาร์ก และประเทศเยอรมนี นายปัณวัฒน์ผอมสวัสดิ์ ชั้นม สามทับสาม โครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนระยะยาว หนึ่ง ปีการศึกษา ภาษาและวัฒนธรรม ประเทศสหรัฐอเมริกา นางสาวรุจิราวงศาจันทร์ ชั้นม สามทับหนึ่ง เอส เอ็ม อี สอบผ่านโครงการ Ingenious International ประเทศสเปน
สังคม สู่การพัฒนาภูมิภาคอย่างมั่นคง
นายปริทัศน์สุวรรณกิจ รองชนะเลิศระดับชาติ การแข่งขันสุนทรพจน์ตามรอยพระบาททุกยาตรา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน เด็กหญิงจิราภาดำนุ้ย นักเรียนห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม อี ชั้นม หนึ่งทับหนึ่ง สอบได้ลำดับที่หนึ่งในการแข่งขันการสอบทีเด็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับจังหวัดประเภทวิชาวิทยาศาสตร์ เด็กหญิงจนันพรบรรจบ นักเรียนห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม อี ชั้นม สามทับหนึ่ง สอบได้ลำดับที่สอง ในการสอบแข่งขันทีเด็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับจังหวัดประเภทวิชาวิทยาศาสตร์ นอกจากการสร้างชื่อเสียงทางด้านวิชาการแล้ว ยังสร้างชื่อเสียงทางด้านกีฬาระดับนานาชาติและระดับชาติดังนี้ เด็กหญิงนิชาเท้าสกุล นักกีฬาเทควันโด พุมเซ่ ทีมชาติไทย ชนะเลิศการแข่งขัน Freestyle Under สิบเจ็ด Female ระดับนานาชาติ เหรียญทองกีฬาเทควันโด ประเภทพุมเซ่ฟรีสไตล์ กีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบหก และได้รับคัดเลือกเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติด้านกีฬาและนันทนาการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เฟื่องฟ้า มาให้กับอธิการแล้วก็เสิร์ฟได้อีกครั้งหนึ่งครับ บอลเนี่ยพุ่งมาแรงจริงๆครับพยายามที่จะตั้งศีรษะรับแต่ว่าฉลับออกหลังไปไกล อธิการครับจอมเสิร์ฟจากโรงเรียน อุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยครับจากพัทลุง
นางสาวอติการคงแก้ว น้องอุ้ม ปืนใหญ่ทีมชาติไทย เหรียญทองทีมชุดหญิง การแข่งขันเซปักตะกร้อ ชิงแชมป์โลก ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คิงคัพ ครั้งที่ สามสิบสาม เหรียญทองเซปักตะกร้อ ประเภททีมเดี่ยวหญิง การแข่งขันกีฬาซีเกม สองพันสิบเก้า ครั้งที่ สามสิบ ณ ประเทศฟิลิปปินส์ นายนราวิทย์จิตศักดิ์ ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนทีมชาติไทยรุ่นอายุ สิบแปด ปี เข้าแข่งขันเซปักตะกร้อในการแข่งขันกีฬาอาเซียนสกูลเกม ครั้งที่ สิบ ประเทศมาเลเซีย คว้ารางวัลเหรียญทองประเภททีมเดี่ยวชาย และรางวัลเหรียญทองประเภททีมชุดชาย นางสาวอริสาชูสิริ นักกรีฑาประเภทเขย่งก้าวกระโดด คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงิน ในการแข่งขันกีฬาอาเซียนสกูลเกม ครั้งที่ สิบ ประเทศมาเลเซีย นางสาวกันธิกาชูจันทร์ นักกรีฑาประเภทวิ่งผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตร ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงิน ณ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ด้วยความสำเร็จด้านกีฬาข้างต้น จึงเกิดโครงการพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียนที่มีความเป็นเลิศด้านกีฬาและกรีฑา หรือห้องเรียนพิเศษ เอส อี พี นอกจากพัฒนาด้านหลักสูตร การจัดกระบวนการเรียนการสอน ห้องเรียนพิเศษต่างๆ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ยังได้ให้งบประมาณในการสร้างห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ งบประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพัน บาท ห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ ครอบคลุมเนื้อหา กลศาสตร์ ไฟฟ้าแม่เหล็ก ทัศนศาสตร์ และฟิสิกส์ยุคใหม่ สามารถรองรับการจัดการเรียนการสอน รายวิชาปฏิบัติการฟิสิกส์ สำหรับนักเรียนได้เป็นอย่างดี ห้องปฏิบัติการชีววิทยา ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง จำนวน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท เป็นห้องเรียนที่จะทำให้นักเรียนได้ใกล้ชิดกับสิ่งมีชีวิตมากที่สุด ได้เห็นโครงสร้างและอวัยวะของสิ่งมีชีวิตอย่างละเอียด การเรียนการสอนจึงต้องจัดให้ผู้เรียนได้ใกล้ชิดกับสิ่งที่เรียนรู้มากที่สุด ห้องปฏิบัติการชีววิทยาจึงต้องคำนึงถึงทางติดต่อกับสิ่งแวดล้อมภายนอกห้องเรียนได้ง่าย มีทางออกไปศึกษาภายนอก หรือนำบางสิ่งจากภายนอกมาปฏิบัติในห้องเรียนได้ ห้องปฏิบัติการเคมีได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง จำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นักเรียนจะได้เรียนรู้ ทดลอง ทดสอบ วิเคราะห์ทางเคมี เกี่ยวกับสินค้า และผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม นอกจากความโดดเด่นด้านกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนแล้ว เรายังมีกิจกรรมอื่นๆ อาทิ วงดนตรีลูกทุ่งพระยาภิรมย์สมบัติ ที่สร้างชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักในจังหวัดพัทลุง
ยินยามงามแท้แหล่เป็นวง ธรรมชาติแจ่มสว่างกลางเวหา ดวงอาทิตย์
และทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจของพวกเราชาวอรวเลือดแดงขาว สมกับคำขวัญที่ว่า รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ ขอบพระคุณค่ะ